อ่ะครับเพื่อนๆเรามาพูดคุยใน part ของเรื่อง dot printer matrix กันบ้างนะนะครับเครื่องนี้นะครับเป็นเครื่องลูกค้านะนะครับ อนุมัติเปลี่ยนในเรื่องของหัวเข็มนะผมเปลี่ยนหน้างานแล้วนะครับปรากฏว่ามีอาการเพิ่มเติมนะครับ ซึ่งซ่อนอยู่ข้างในนะ คืออาการเขาเวลาเปิดเครื่องมาเนี่ยหัวพิมพ์มันจะตีซ้ายแล้วร้องนะครับซึ่งอาการนี้ผมจะพบเห็นบ่อยนะครับในเรื่องของเซ็นเซอร์นะมันต้องเปลี่ยนเซ็นเซอร์ปรากฏว่าเปลี่ยนเซ็นเซอร์หน้างานแล้วก็ไม่หายนะครับทีนี้ เอ่อต้องบอกก่อนนะว่าต้องขออนุญาตลูกค้านะยกเครื่องมานะครับสาเหตุที่ยกเครื่องมาเนี่ยครับมันจะต้องรื้อเครื่องทั้งหมดนะครับรื้อ mechanic ทั้งหมด นะครับแล้วก็เรามาเจอสาเหตุที่แท้จริงนะครับว่านะครับคือสายแพรของ หน้างานเนี่ยมันจะเป็นบิ่นลักษณะนี้นะเดี๋ยวผม insert ภาพให้ดูอีกทีนะครับ อ่ะนี่ครับเพื่อนเห็นไหม สายแพรนะครับมันเหมือนอาการคือมันมาไม่ครบวงจรนะครับเครื่องมันเลยร้องนะครับ แล้วก็ ลักษณะเหมือนโดนสิ่งมีชีวิตกัดนะครับ สายแพรที่ครบที่ถูกต้องมันจะเป็นในลักษณะนี้นะนะครับนี่เรียบอย่างนี้ต้องบอกกันเลยว่า อะไหล่ชิ้นนี้นะนะครับทางศูนย์นะครับเลิกผลิตไปแล้วนะครับมันจะมีแค่อะไหล่เทียบเท่านะครับผมเลยต้องมาวายสายแบบนี้นะ นะครับแล้วก็ตอนเครื่องนี้เนี่ยอนุมัติเรียบร้อยนะเดี๋ยวผมจะทำการ ไล่สายแพรใหม่นะครับแล้วก็ ประกอบเครื่องกลับไปใหม่นะครับแล้วก็เทสนะครับพร้อมส่งงานครับผม